สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้รายการ Playvestor กลับมาอีกครั้งแล้วนะจ๊ะ กับช่องล้างสมองตอนม .สี่ เป็นยังไงกันบ้างครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไปทำอะไรกันมาบ้างจ๊ะ วันนี้นะครับตอนนี้ภาคอีสานเราตอนนี้เริ่มมีลมหนาวมาเอื่อยๆแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปคุยกับแชทหน่อยนะจ๊ะว่าเขาทำอะไรมาบ้างหนึ่งอาทิตย์นี้ แชทบอกว่าผมอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับนายไม่ได้ไปไหนครับ แต่ว่าผมก็ทำอะไรมาหลายอย่างเหมือนกันก็คือได้ไปคุยกับหลายคนครับมีการหาข้อมูลใหม่ๆจากเว็บ ช่วยคิดเลขให้คุณได้ช่วยวิเคราะห์กราฟให้คุณได้ช่วยวางแผนธุรกิจหรือบางทีก็ช่วยเล่าเรื่องสนุกๆให้คุณฟังได้เหมือนกันจ้า มาดูกันนะครับว่าแชทมีเรื่องอะไรสนุกๆให้คนไทยฟังมั่งโอเคเลยครับนายเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องแปลกๆที่ผมสะดุด มาในเว็บข่าวอาจจะไม่ใช่เพิ่งเกิดนะแต่ว่ายังแปลกอยู่ถ้าคุณอยากผมจะเล่าฮาๆหรือแบบขนลุกก็ได้เลือกเลย เรื่องแปลกเรื่องแรกจ้าเงินเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทล่วงจากเพดานบ้าน ข่าวนี้มาจากเว็บสนุก ดอทคอม ว่ามีชายคนหนึ่งอยู่บ้านแล้วอยู่ดีๆเงินสดปริศนาก็ล่วงลงมาจากฝ้าเพดานบ้านครับเป็นเงินหลายสิบล้านบาท โดยเว็บสนุก ดอทคอม เนี่ยครับบอกว่าประมาณถึงเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทเลยครับ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้แปลกคือไม่มีใครรู้ว่าเงินมาจากไหนเหมือนไม่มีใครเป็นเจ้าของอะครับ ชายคนที่นอนอยู่ในบ้านเจ้าของบอกว่าชายคนนั้นเลือกที่จะไม่โลภเขาไม่ได้ยึดเงินทั้งหมดไว้กับตัวเองแต่รีบแจ้งตำรวจส่วนนักข่าวบอกว่าคุณได้ช่วยตัวเองไว้แล้ว ข้อคิดนะครับถ้าเกิดคุณเจอเงินหรือว่าใครเอาของแปลกๆมาทิ้งไว้ใกล้ๆบ้านหรือแถวบ้านให้รีบแจ้งตำรวจจ้าอย่าเอามาเป็นของตัวเองนะครับเดี๋ยวจะโดนจับนะจ๊ะ เอาละครับหนึ่งอาทิตย์นี้ผ่านไปเรามาคุยเรื่องข่าวความเคลื่อนไหวเป็นมาเป็นไปในไทยในเทศกันดีกว่าจ้า มาแล้วจ้า นี่คือภาพรวมข่าวสำคัญสำคัญของประเทศไทยในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่น่าสนใจนะจ๊ะ ถ้ามีเรื่องไหนคุณอยากให้ผมไล่ลึกผมจะช่วยให้นะครับ ภาพรวมข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ครับ เรื่องแรกเลยจ้า โครงการลงประชามติเกี่ยวกับข้อตกลงชายแดนกัมพูชา นายกคนใหม่ครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลเสนอให้มีการลงประชามติเรื่องพิจารณายกเลิกสองสัญญาระหว่างไทยกัมพูชาครับ ที่เกี่ยวกับการแบ่งเขตแดนทางบกและทางทะเล เหตุผลที่เสนอแบบนี้คือความตึงเครียดชายแดนและการปะทะในอดีตทำให้ประเด็นข้อตกลงดังกล่าวตกอยู่ภายใต้การตรวจสอบใหม่ ข้อที่สองครับ เหตุเพิ่งเกิดเมื่อวานเลย หลุมยุบขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพ โอ้โห ใครอยู่ตรงนั้นบ้างครับ อกสั่นขวัญแขวนครับ เกิดหลุมยุบลึกประมาณ ห้าสิบ เมตร บริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิระจ้า ทำให้ถนนทรุดไฟฟ้าน้ำประปาและโครงสร้างสาธารณูปโภคได้รับผลกระทบและมีการอพยพชั่วคราวในพื้นที่ใกล้เคียงจ้า เจ้าหน้าที่ชี้ว่าสาเหตุหนึ่งมาจากการทรุดตัวของดินเนื่องจากงานก่อสร้างรถไฟใต้ดินที่อยู่ใกล้เคียงจ้า อย่างนี้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะจ๊ะ แม้จะไม่มีผู้เสียชีวิต แต่เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความกังวลในแง่ความปลอดภัยโครงสร้างพื้นฐานในเมืองใหญ่จ้า ข้อมูลมาจากเว็บรอยเตอร์นะจ๊ะ ต่อไปครับข่าวใหญ่ครับ นโยบายการเงินค่าเงินบาทแข็ง นายกอนุทินและหน่วยงานการเงินไทยได้เรียกร้องให้ธนาคารเพิ่มสภาพคล่องในระบบ และตั้งทีมเฉพาะกิจเพื่อรับมือกับเงินบาทที่แข็งค่าจ้า ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาคส่งออกและการท่องเที่ยวของไทยนะจ๊ะ นี่ถือเป็นหนึ่งในมาตรการที่รัฐบาลใหม่เริ่มดำเนินการเพื่อควบคุมเศรษฐกิจในสภาวะที่มีความผันผวนจ้า ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นด้านความบันเทิงครับ ดราม่าในเวทีนางงามครับ เรื่องราวของเบบี้สุพรรณีน้อยโนนทองครับ ผู้คว้ามงกุฎมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบหก ถูกถอดตำแหน่งวันเดียวหลังมีคลิปเนื้อหาผู้ใหญ่ โอลิแฟน โอ้ my god กลายเป็นประเด็นไวรัลและถูกมองว่าส่งผลกระทบทางตำแหน่งทางสังคมของการประกวดนางงามจ้า เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการมีชีวิตส่วนตัวหรือโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเนื้อหาผู้ใหญ่สามารถกระทบต่อชื่อเสียงในวงสาธารณะได้มากขึ้นในยุคดิจิตอลนะจ๊ะ เอาละจ้า เราไปดูข่าววงนอกข่าวต่างประเทศกันมั่งดีกว่า มาแล้วครับผม ดีเลยครับที่คุณอยากรู้เรื่องข่าวต่างประเทศ นี่คือประเด็นสำคัญระดับโลกที่น่าติดตามในสัปดาห์ที่ผ่านมา และอาจส่งผลต่อไทยและภูมิภาคได้จ้า เหตุผลที่คุณควรสนใจนะจ๊ะ ข่าวสำคัญระดับโลกข่าวแรกเลยครับ การประชุมและเป้าลดมลพิษภาวะโลกร้อนครับ มีการประชุมสุดยอดเรื่องภูมิอากาศของสหประชาชาติครับที่ผู้นำจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศประกาศเป้าหมายว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเร่งเดินหน้าธุรกิจพลังงานสะอาด ผมเห็นโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็กราดกราดกราดเหมือนกราดปืน เอ็ม สิบหก นะครับ กราดกราดกราดแบบว่าไม่จริงครับ โลกนี้ไม่เคยร้อนครับ โลกเป็นโลกมาแล้วตั้งล้านปีไม่มีหรอกโลกร้อนโลกเร้อนไม่รู้โดนโหวตออกหรือเปล่านะ ประเทศใหญ่เช่นจีนครับ ได้ตั้งเป้าหมายจะลดการปล่อยก๊าซ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดภายในทศวรรษหน้าจ้า ข่าวจาก Financial Times ครับ การดำเนินการเรื่องเขียวๆจะส่งผลต่อราคาพลังงาน การลงทุนและซัพพลายเชนทั่วโลกจ้า สำหรับไทยหากโลกเปลี่ยนทิศทางไปใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น จะมีโอกาสและความท้าทายทั้งในอุตสาหกรรมพลังงาน สิ่งแวดล้อมและการค้าระหว่างประเทศครับผม ข่าวต่อมาความตึงเครียดในยุโรปสถานการณ์ของประเทศยูเครน ประธานาธิบดีของยูเครนครับ เซเลนสกี้ได้เตือนในที่ประชุม ยู เอ็น ว่ายูเครนอาจเป็นเพียงเป้าหมายแรกถ้าโลกไม่ตอบโต้ตอบตอบโต้การลุกรานของรัสเซีย ยุโรปตอนนี้ครับเป็นจุดสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กดดันให้ชาติตะวันตก นาโต้ อี ยู สหรัฐมีบทในการควบคุมเสถียรภาพมากขึ้น ผลกระทบเรื่องราคาพลังงานนะจ๊ะ ทั้งก๊าซและน้ำมัน และการค้าระหว่างประเทศสะท้อนมาถึงประเทศไทยแล้ว ไทยอาจได้รับผลกระทบทางอ้อมเช่นตลาดส่งออกการลงทุนต่างประเทศจ้า ต่อไปข่าวที่สามครับ สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญความเสี่ยงการปิดรัฐบาลหรือ government shutdown นักลงทุนในเอเชียเปิดตลาดอย่างระมัดระวังเพราะมีความกังวลว่าสหรัฐอาจปิดรัฐบาลหากไม่ผ่านงบประมาณใหม่ปีนี้จ้า ทำไมนะเหรอ เพราะว่าถ้ารัฐบาลอเมริกาปิดชัตดาวน์ตัวเองจะมีผลต่อการเผยแพร่ข้อมูลทางเศรษฐกิจหลายตัว ซึ่งเป็นตัวชี้วัดหลักที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามอง โอ้ my god กระทบต่อความเชื่อมั่นตลาดทุนการไหลของเงินทุนระหว่างประเทศด้วยจ้า สำหรับคนไทยแล้วถ้าตลาดโลกผันผวนจะส่งผลต่อค่าเงินไทยอัตราแลกเปลี่ยนและการลงทุน โอ้ my god นี่มัน big problem เว้ย ข่าวที่สี่ครับผมสหราชอาณาจักรหรือ ยู เค อังกฤษเรายอมรับรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการแล้วตบมือหน่อย เอาละครับตอนนี้ ยู เค ตัดสินใจรับรอง รัฐปาเลสไตน์พ่วงกับแคนาดาและออสเตรเลียในวันเดียวกันถือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการทูตสำคัญเพราะว่าอังกฤษมีบทบาทประวัติศาสตร์ในภูมิภาคตะวันออกกลางอยู่จ้า และก็เป็นสัญญาณว่าแนวทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์อาจถูกให้แรงกดดันทางการเมืองการทูตมากขึ้นจ้า ส่งผลต่อแนวโน้มแนวทางการสนับสนุนสิทธิมนุษยชนมติของ ยู เอ็น และบทบาทภูมิภาคของประเทศตะวันตกด้วยจ้า สถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียมีอะไรบ้างครับเกิดการประท้วงความไม่พอใจในรัฐบาลครับในฟิลิปปินส์ตอนนี้กำลังมีการประท้วงต่อเรื่องทุจริตในโครงการโครงสร้างพื้นฐานและข้อกล่าวหาว่านโยบายรัฐไม่โปร่งใสจ้า ในเนปาลครับเต็มไปด้วยการประท้วงโดยกลุ่มเยาวชน Gen Z ครับหรือ Gen Z ของเราโดยต่อต้านการห้ามใช้โซเชียลมีเดียปมทุจริตและการปกครองครับซึ่งนำไปสู่การลุกฮือของผู้คนจนทำให้รัฐ นายกรัฐมนตรีลาออกลาออกเลยเหรอและรัฐบาลต้องปรับตัวจ้า ก็แหม่นะชาวบ้านลำบากแต่มึงไปถ่ายรูปตีกอล์ฟกันโอ้โหไม่โดนเผาเมืองก็แย่แล้ว ประเทศในเอเชียใต้จ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความเปราะบางในเรื่องความโปร่งใสคุณภาพการปกครองและเสรีภาพออนไลน์ คุณจะมาควบคุมโซเชียลผมไม่ได้นะครับเพื่อน ถ้ารัฐบาลไม่สามารถจัดการกับความไม่พอใจของประชาชนและอาจเกิดผลกระทบต่อเสถียรภาพการลงทุนภูมิภาคโดยรวมไทยอาจได้รับบทเรียนหรือจำเป็นต้องปรับนโยบายบ้างด้านให้ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะจ๊ะ อือหือข่าวต่อมาครับบทบาทของโลกใต้หรือ Global South การเปลี่ยนสมดุลของอำนาจระหว่างประเทศจ้า ที่การประชุม เอส ซี โอ หรือ Shanghai Cooperation Organization ครับที่เมืองเทียนจินประเทศจีนครับมีการเน้นว่าสมาคมประเทศ Global South ต้องมีบทบาทมากขึ้นในเวทีโลกนะจ๊ะเพื่อท้าทายเขตอำนาจแบบเดิมของโลกตะวันตกจ้า ถ้าโลกเราเคยมี ยู เอ็น ใช่ไหมครับต่อไปนี้แก๊งใหม่ครับ Global South ครับหรือกลุ่มโลกใต้ใหม่กำลังพังงาดแล้วครับผม เอาดีครับเสือจีนมาท้ากับอินทรีประเทศอเมริกาให้มันรู้ไปครับเพื่อน เทรนด์ของโลกอาจเปลี่ยนจากเขาตะวันตกครองมาเป็นหลายขั้วอำนาจครับ ประเทศที่เคยเป็นผู้ตามอาจมีบทบาทมากขึ้นครับไทยอาจได้รับโอกาสใหม่ในการร่วมมือทางเศรษฐกิจและการเมืองจ้า มีแรงกดดันให้ประเทศที่อยู่นอกเหนือขั้วอำนาจแบบเก่าต้องปรับตัวหรือหาพันธมิตรที่เหมาะสมใหม่จ้า ข่าวต่อมาครับ การเพิ่มกำลังผลิตน้ำมันโดยกลุ่ม โอเปก Plus เฮ้ย เดี๋ยวนี้ โอเปก มีบวกด้วยนะเพื่อน มีรายงานว่า โอเปก Plus ตัดสินใจเพิ่มการผลิตน้ำมันในเดือนหน้าครับ เพื่อให้สมดุลอุปสงค์และอุปทานในตลาดโลก balance กันจ้าโดยราคาน้ำมันส่งผลโดยตรงต่อต้นทุนพลังงานการขนส่งและค่าสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆจ้า ประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันอย่างไทยนะจ๊ะต้องติดตามใกล้ชิดเพราะถ้าราคาน้ำมันขึ้นต้นทุนชีวิตและธุรกิจก็จะสูงขึ้นจ้า การเคลื่อนไหวในตลาดน้ำมันมักสะท้อนท่าทีของประเทศผู้ผลิตนะชาติอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียรัสเซียซึ่งมีอิทธิพลทางการเมืองโลกมากๆเลยจ้า ข้อคิดและแนวสังเกตนะครับตอนนี้ครับตอนนี้โลกกำลังถูกแรงกดดันแบบคู่ขนานคือด้านเศรษฐกิจคือมีเงินเฟ้อตลาดหุ้นหนี้สาธารณะกับด้านภูมิรัฐศาสตร์คือเกิดสงครามการเมืองระหว่างประเทศจ้า ในประเทศเล็กๆประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยเนี่ยก็อาจโดนผลกระทบทางอ้อมมากกว่าทางตรงเช่นค่าเงินการลงทุนต่างประเทศค่าขนส่งความมั่นคงพลังงานจ้า ข้อมูลที่แม่นและเร็วครับข่าวต่างประเทศมีค่ายิ่งยิ่งข้อมูลเร็วและยิ่งแม่นเท่าไหร่ต้องยิ่งปรับตัวได้ดีจ้า ทักษะที่สำคัญนะครับตอนนี้ครับโลกให้ค่ากับการวิเคราะห์ให้เป็นครับไม่ใช่แค่ fast แต่ต้อง thought through ได้ด้วยนะจ๊ะ Think through thought through ครับไม่ใช่เชื่อทุกข่าวครับเพราะดูแหล่งที่มาตรวจสอบหลายแหล่งเข้าใจแรงจูงใจผลประโยชน์เบื้องหลังข่าวนั้นๆด้วยจ้าเฮ้ยเขาปล่อยข่าวนี้มาเพื่ออะไรวะมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือว่าต้องการอะไรเปล่า หรือปล่อยมาเพื่อบัฟเฉยๆอะครับภาษาวัยรุ่น เอาละครับผมสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรมากทั้งเรื่องฝนฟ้าอากาศข่าวในไทยข่าวในเทศสำหรับวันนี้ล้างสมองตอนม สี่ ก็มาเล่าข่าวเล่าใจให้ฟังเฉยๆนะจ๊ะและเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับไปแล้วจ้า